มา นั่งลงค่ะ สวัสดีค่ะแม่อิ่มกับพี่แก้มนะคะ นี่เช้านี้เราก็แพ็คของกันเสร็จแล้วก็มา
กิน
รีวิวต่อนะคะ เออ
เป็น
พอเราแกะ King Hot Cup เฮ้ย King Hot Cup ออกมานะคะ เปิดฝามาก็จะเจอพวกเจ้ามาม่า ช้อนส้อม อันนี้รสไรชาบูก็จะมีเห็ดหอมแห้งให้นะคะ
ชาบู
แล้วก็เครื่องปรุง อ่า อันดับที่หนึ่งเราก็ นี่ค่ะ เอาเจ้าซองทำความร้อนของเรา ตัวทำความร้อนของเราใส่
ใช่ค่ะก็ใส่ถุงแบบนี้เราต้องฉีกออกมาแล้วก็วาง
อ่าฉีกออกมา วางใส่ในนี้เนาะ
แล้วก็แกะมาม่า
แกะมาม่าก่อน เตรียมให้พร้อมก่อนเนาะ
เตรียม
ก่อนที่จะใส่น้ำ เพราะว่าใส่น้ำปุ๊บแป๊บเดียวมันเดือดเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่เพิ่มคือไข่ไก่หนึ่งฟอง
ไก่ไก่หนึ่งฟองเพราะหนูไม่ใส่
อ่าโอ้ยเห็ดหอมนิดเดียว
หนูไม่ใส่ ไม่เอา
ใส่ไปด้วยเดี๋ยวแม่กินมันเล็กชิ้นเล็กนิดเดียวเอง
ไม่เอา
อ่า ไม่ได้ต้องกินของมีประโยชน์ด้วยนะคะ
ใส่ไก่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
มาม่า
ใส่น้ำก่อน
ใส่ ไม่ใส่เผ็ด
อือฮึหนูใส่เครื่องปรุงเลย
แต่เครื่องปรุงมันแกะยังไง เครื่องปรุงแกะไม่ได้
เครื่องปรุงแกะไม่ได้ พี่แก้มก็ไปเอากรรไกรมาไง ไปเอากรรไกรมาเร็ว
ก็จะ
อ๋อ นี่นี่ละนี่นี่ต้องแกะด้านที่มันมี ฟันฟันอยู่ นี่
ใส่เครื่องปรุงลงไปในมาม่า
นี่คือเครื่องปรุง นี่รสอะไรชาบู มันจะหวานหวาน ใส่น้ำเยอะได้ ใส่หมดเลยเนาะ
อือฮึ
อ่ะ แล้วก็ใส่น้ำ เยอะๆเลย เพราะว่าเครื่องปรุง ให้มาเยอะมากนะคะ อืม ใส่น้ำเยอะได้เลย เพราะว่าเขาเผื่อให้เราแบบว่าใส่เมนูของสดเข้าไป ใส่น้ำ ใส่ไข่ ใส่ผักนะคะ ก็มันจะพอดีกับเครื่องปรุงนะคะ เออ พอค่ะ
แล้ว
โอเค
อืม
โอเค
ใส่ค่ะ
พอแล้ว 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 ไม่ใส่แล้วมัน
ไม่ใช่ใส่น้ำ
อ๋อ โอเค ใส่น้ำใน นี่นะคะ โอ้
รอแป๊บนึงมันก็จะเดือด
อืม
นี่กำลังจะเดือด เดี๋ยว
พี่แกมตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ
No.
นั่นไงคะ นี่คือการเดือดของเขา ฟูขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค เราก็ โอ้ย หกหกหก พี่แกมใส่ได้ไหมลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่แกมใส่
นี่ฝาไปแล้วนะคะ ควันมันออกตรงรู ควันเริ่มออกตรงรูเนาะ ฟังเสียง นี่เลยนะเสียงกำลังเดือดอันนี้เราใส่ไข่ไปด้วย
ทิ้งไว้สิบนาที
ใช่ทิ้งไว้สิบนาทีสามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยเนาะไม่เหมือนกับเตาแก๊สที่เราต้องตั้งทิ้งไว้และอันตรายใช่ไหมคะ
ต้องยืนเฝ้า
อือ
แต่อันนี้ไม่ต้องพอครบสิบนาทีก็กลับมาแล้วก็เปิดกินได้เลย
โอเคค่ะสามารถมีเวลาไปดู YouTube ต่อได้ใช่ไหมคะ
มาค่ะ เปิดฝากัน สุกแล้ว ร้อนมากแบบโอ้โห เดี๋ยวนะคะ แม่เปิดให้ โอ้ยไข่สุกด้วยนะคะ นี่ ไข่สุกเลยนะคะ วันนี้พี่แก้มกินรสชาบูก็จะมีเห็ดหอมให้นะคะ มันจะร้อนอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องเวลากินต้องเป่าด้วยค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะ ร้อน สุดยอดไหม มาชิมน้ำซุปก่อนดิ แล้วก็เป่าด้วยนะ มันร้อน ร้อนแบบ <coughs> เดือดอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมเส้นสุก
อือฮึ
น่ากิน
อือฮึ
อืมผักก็สุกไม่สุกดูไข่แดง
สุกไม่สุกดูไข่แดงอ่ะ ไข่แดงหนูสุกเลย อื้อหือ ไม่บอกเลยว่าตัวเส้นบะหมี่อะนะคะ ก็คือรสชาติเหมือนของมาม่าไวๆ ที่ประมาณแบบขึ้นชื่อที่เรารู้กันว่าเส้นมาม่าที่อร่อยที่สุดก็คือไวๆนะคะ มีว่ารสชาติแล้วความเหนียวนุ่มของเส้นเหมือนกันเลยนะคะ อืม ชิมน้ำซุปเป่าด้วยนะลูกร้อน ร้อนมากเป่าด้วย <laughs> อ่ะค่อยๆซด อร่อยมากเลยใช่ไหม อันนี้คือรสชาบู ขนาดพี่แก้มใส่น้ำไปเยอะมากนะคะ
ยังได้รสชาติ
ก็ยังอร่อยเพราะว่าเขาเผื่อให้เราใส่ไข่ใส่หมูใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะได้พอดี โอเคค่ะ บ๊ายบาย กินก่อนนะ